สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาลงเองพี่น้องเอ้ย เฮ็ด สบายดีทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาส่งอ่าดินบล็อกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เพิ่นโทรสั่งว่ามาส่งดินบล็อกในเด้อว่า หนึ่งพัน ก้อนพี่น้องนี่เราก็ได้เดินทางมาฮอดอ่าบ้านวังยาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ขี่รถบ่ทันได้ฮอดซ้ำ บรรยากาศบรรยากาศโคตรดีเลยเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย มาเลยมาเลยมาเลย ว้าค่อนทางเขามาแคบหลายพี่น้องเอ้ย ส่งเทิงที เบาๆเบาๆงานนี่ คำพงว่าเบาๆ
เบาๆ เบาอยู่เบาอยู่
เลยเขามาสร้างซ้ำ
ซ้ำเก่าเบาลิ้นซื่อๆสิรุดอีก
<laughs>
รุ่นอีกใช่ติ
โอ้เราสิสั่งนำอีกบ่
กำลังว่านี่กำลังทำ
เอ อ สำเก่า
บ่ทันได้สร้างง่ายดอก
<laughs>
ดินจีก็มีเด้อ
บ่
ดินจีมันยังงามขอมาว่านี่ของที่บ้าน หมื่นกว่า
เครื่องแล้วเครื่องแล้ว ใกล้เติมแล้วพี่น้องคนแบบนี้ สำเร็จคำวง เนี่ยบัดนี้พี่น้อง แล้วภารกิจพี่น้องเอ้ย เมื่อพี่น้องเมื่อคนดินจีไปเอาดินจีแล้วคนดินจีลงต่อพี่น้อง ฮ้อนแดดอีหลีพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินมากีบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละ มันก็คืออ่าประสบการณ์ หรือว่าสิ่งใหม่ๆก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เฮาก็บ่ได้สู้ค่อยได้เฮ็ดปานใดเนาะก็เมื่อยแหน่ส่ำนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องสบาย <laughs> ไปไปเจอกันอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาลงเองพี่น้องเอ้ย อ่าเมืองลาวงามแขวงสาละวันเฮานี่แหละ ดินจีงามๆพี่น้อง อ่า เพราะว่าขายดินจีก็มีพ่อค้าหน้ารอ ค้าหน้ารอได้นี่ได้ขายดินจีรับบริการนะคนขึ้นคนลงคนส่งคนหยัง <laughs> ส่งถึงที่ก็ได้พี่น้องแต่ว่า ขอค่าน้ำมันรถ
ซ้ำแล้วนี่
เกือบเกือบครึ่งรถเนาะคอนรถนี่นะ งามๆ เออ เวียกงาน อินบ็อกซ์ดิจีมีครบสุด
งานหนัก
คนแล้วก็ สิได้ไปเตะบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนแรก ต้องออกกำลังกายแขนนะจะออกกำลังกายขา เมียบ่อยู่พี่น้องนึ่งข้าวกินเองเด้อพี่น้องเอ้ยเมียบ่อยู่เลยเด้ <laughs> ดังไฟติดเซยเด้อพี่น้อง คำไว้คนโกะ ถือว่ามื้อนี้นึ่งข้าวกินเองพี่น้องเอ้ย เปิดน้ำก่อน บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่านึ่งข้าวสุกแล้วก็สิได้ไปเตะบ้านพี่น้องเอ้ย อุ้ย น้ำลายโพดบ่น้อน้ำลายโพดบ่น้อ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เทิงอยากไปเตะบานแหน่เทิงอยากนึ่งข้าวแหน่เนาะ เมียบ่อยู่นี่ยากเติบเด้อพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปเจอกันอยู่เดินบ้านพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วได้เวียกงานเฮากะ แต่เตะบ้านบัดนี้ ตอนนี้คำไว้ก็ได้มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ทีมเฮา มาสาหลายได้เป็นโต๊ะสำรองได้มาสาพี่น้องเอ้ย โอนเบื้องนะ โต๊ะสำรองหลายอยู่โต๊ะสำรองครับ โอ้โตโยโตโย โอ้หมอนี่
เจ็บแล้ว
เอาเบิ่งบีบเบิ่งนี่บีบเป็นบ่
บีบตัวไหนให้มันหมอดบ่
ห่วยไผแสนหมอดบ่นี่คำเลย ตอนนี้ กำลัง สองนาทีผ่านไปพี่น้อง บ่ทันมีไผยิงไผ อืม ถ้าเบิ่ง ลองเบิ่งจังหวะนี้พี่น้อง เฮ็ด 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 มีคนตาย เจอคำลูกนี้เนาะ บ่ได้ตั้งใจเนาะห้าสิบห้าสิบ อืม โอ้ ตัวสำรองเฮา เอาเนาะพี่น้องอ่านคำไว้เตะบานแล้วก็ได้มาฮอดเฮือนพี่น้องเอ้ยฮอดเฮือนฮอดซานเลยฝนตกพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่าย เบิดซ้ำ เมื่อยหลายพี่น้อง ออกกำลังกาย เทิงอันนั้นเนาะพี่น้องเทิงยามยามเช้ายามเที่ยงยามเพลยามแลงก็ได้ออกเนาะพี่น้องเตะบานนี่เด้พี่น้อง โอ้ยคำไว้ก็สิได้มาปิดคลิปอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ยังเมื่อยอยู่ อ่า ยายสิริก็บ่ได้ออกคลิปนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็คำไวก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเนาะพี่น้องให้ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ยายสิริก็ยังบ่ทันได้จบว่าง่ายซะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นยังลงฝึกงานอยู่อีกประมาณสามเดือนปลายเนาะพี่น้องกำลังได้สองอาทิตย์ มีแต่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวคำไวแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดตามภาษาเรานี่แหละเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพื่อ เอฟ ซี บ๊ายบาย